ระบบการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ HatyaiNFE LMS จัดทำขึ้นโดยกศน.อำเภอหาดใหญ่ สำนักงานกศน.จังหวัดสงขลา บริหารจัดการข้อมูลผู้เรียน ผู้สอน และเนื้อหาประกอบการเรียนการสอนตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นสื่อกลางที่จะพัฒนาการเรียนการสอน ในการนำไปสู่การเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลางผู้เรียนสามารถสร้างการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา HatyaiNFE LMS จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบริหารจัดการการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของดอกเตอร์กนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบหมายนโยบายการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาออนไลน์ให้สำนักงานกศน.เดินหน้าปรับแผนการเรียนรู้เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยการนำการเรียนในรูปแบบการศึกษาออนไลน์มาเป็นช่องทางสำคัญในการบริหารจัดการเรียนรู้และเสริมทักษะความรู้ให้กับผู้เรียนถึงบ้านโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
ตามที่ประเทศไทยเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ตามที่เราทราบกันดีนะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับ และก็สำนักงานกศนเนี่ยได้มอบหมายและสั่งการให้กับหน่วยงานการศึกษาในสังกัดสำนักงานกศนเนี่ยได้จัดการเรียนการสอนในระดับที่เราเรียกว่าเป็นการสอนออนไลน์นะครับ ทั้งนี้สถานศึกษาทุกแห่งนะครับที่สังกัดสำนักงานกศนจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้คิดรูปแบบระบบวิธีการในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับบางสถานศึกษาก็ใช้ Google Classroom นะครับ โดยทั้งนี้นะครับกศน.อำเภอหาดใหญ่นะครับได้ริเริ่มในการพัฒนาระบบนะครับเป็นโปรแกรมที่เราเรียกว่า HatyaiNFE LMS นะครับซึ่งเป็นการเรียนการสอนออนไลน์นะครับที่มีเนื้อหาครบถ้วนทุกรายวิชานะครับทั้งวิชาบังคับนะครับวิชาเลือกบังคับและก็วิชาเลือกเสรีนะครับโดยระบบการเรียนการสอนออนไลน์ดังกล่าวเนี่ยจะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณครูนะครับที่จะต้อง ดำเนินการเรียนการสอนนะครับในทุกสถานการณ์นะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เรียนนักศึกษากศนนะครับที่จะได้มีการเรียนการสอนครบถ้วนนะครับทุกทุกรายละเอียดของวิชาโดยโดยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเดินทางมาที่กศนตำบลนะครับดังนั้นถือได้ว่ากศนอำเภอหาดใหญ่นะครับที่คิดระบบในเรื่องของ HatyaiNFE LMS เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ทราบว่าโปรแกรมดังกล่าวนะครับเป็นที่แพร่หลายเผยแพร่ไปยังสถานศึกษาอื่นๆนะครับของสำนักงานกศน.จังหวัดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
การเข้าสู่ระบบ HatyaiNFE LMS ช่องทางหลักๆจะมีอยู่สองช่องทางได้แก่ หนึ่ง เข้าสู่ระบบผ่านทาง คิว อาร์ Code หรือ ยู อาร์ แอล สอง เข้าสู่ระบบผ่านทางเว็บไซต์กศน.อำเภอหาดใหญ่ ในส่วนหน้าหลักของระบบ HatyaiNFE LMS ด้านบนสุดจะเป็นแถบแบนเนอร์ชื่อของระบบ ใต้แถบแบนเนอร์ทางด้านขวาจะมีเมนูอยู่สามเมนู เมนูแรกคืออัปเดตประวัติส่วนตัว เมนูที่สองคือวิชาเรียนของฉัน เมนูที่สามคือออกจากระบบ ถัดลงมาด้านล่างจะมีช่องแสดงว่าขณะที่เราเข้าใช้ระบบอยู่นั้นมีใครกำลังเข้าใช้ระบบอยู่บ้าง ใต้แถบแบนเนอร์ทางด้านซ้ายมือจะสังเกตเห็นไอคอนรูปบ้าน ตรงนี้คือเมนูการกลับสู่หน้าหลักของระบบ ถัดลงมาจะเป็นเมนูข่าวและประกาศ เมนูเข้าสู่ระบบ และจะมีไฟล์ดาวน์โหลดเอกสารอยู่เช่นคู่มือการใช้งานระบบเป็นต้น ถัดลงมาจะเป็นปฏิทิน ส่วนตรงกลางลงมาถึงข้างล่าง จะเป็นชื่อของรายวิชาทั้งหมดทุกระดับชั้นที่ทางกศน.อำเภอหาดใหญ่ได้จัดทำเอาไว้ เมื่อนักศึกษาเข้าสู่ระบบเข้ามาแล้ว นักศึกษาเข้าไปดูรายวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนนี้ได้ที่เมนูวิชาเรียนของฉัน เมื่อกดเข้ามาที่เมนู ดูที่แถบเมนูทางด้านซ้ายมือ จะปรากฏวิชาเรียนของนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนนี้ว่ามีวิชาอะไรบ้าง ส่วนตรงกลางจะแสดงรายละเอียดของกิจกรรมที่นักศึกษาจะต้องทำส่งในแต่ละรายวิชา นักศึกษาสามารถเข้าสู่รายวิชาได้ทางเมนูทางด้านซ้ายมือ โดยการกดไปที่ชื่อรายวิชา ตัวอย่างเช่น วิชาภาษาไทยระดับม.ปลาย เมื่อกดเข้าไป ระบบก็จะเข้าไปสู่หน้าหลักของวิชาภาษาไทยระดับม.ปลาย ซึ่งจะประกอบด้วยเนื้อหา ลิงก์ของเว็บไซต์ สื่อการเรียน ลิงก์ของคลิปวิดีโอ ใบงาน แบบทดสอบ แบบฝึกหัดต่างๆ แถบเมนูทางด้านซ้าย หัวข้อกิจกรรมทั้งหมด ตรงนี้จะประกอบไปด้วยกระดานเสวนา การบ้าน แบบทดสอบ แหล่งข้อมูล ตรงนี้จะเป็นเมนูที่รวมกิจกรรมทั้งหมดของรายวิชานั้น แยกเป็นหัวข้อไว้ให้ ในแต่ละรายวิชา ให้นักศึกษาเรียนและทำกิจกรรมไปตามหัวข้อจากด้านบนลงด้านล่าง เพราะผู้จัดทำเนื้อหารายวิชา ได้เรียงลำดับเนื้อหา การวัดและประเมินผลในการเรียนรู้ไว้ตามหลักสูตรโครงสร้างของวิชานั้นๆแล้ว เมื่อเริ่มเรียนในรายวิชาใดรายวิชาหนึ่ง เริ่มจากการทำแบบทดสอบก่อนเรียน การเรียนรู้ในส่วนของเนื้อหาวิชาเรียน ให้กดเข้าไปตามหัวข้อ ก็จะปรากฏเป็นเนื้อหารูปแบบต่างๆ เมื่อเรียนจบในแต่ละเรื่องจะมีกิจกรรม ใบงาน แบบทดสอบ หรือแบบฝึกหัดให้นักศึกษาเข้าไปทำส่ง
การเรียนระบบ HatyaiNFE LMS เป็นระบบที่ดีครับ ใช้งานง่าย สะดวกสบาย มีแบบฝึกหัด มีแบบทดสอบ สามารถเรียนได้ตลอดเวลา
สามารถเอาเวลาว่างจากงานประจำมาเรียนออนไลน์ได้ การเรียนออนไลน์สะดวกที่สุดสำหรับดิฉัน
ผมสามารถเรียนในระบบ แอล เอ็ม เอส ได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่มีผลกระทบต่องานที่ผมทำ
ระบบเรียนออนไลน์ HatyaiNFE LMS เป็นระบบที่เรียนง่าย เข้าง่าย ศึกษาง่าย ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา
จากการนำระบบการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ HatyaiNFE LMS มาใช้ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.สูงขึ้น การบริหารจัดการห้องเรียนของครูสะดวก รวดเร็ว ผลงานได้รับการเผยแพร่เป็นที่ยอมรับดังนี้ เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนผู้สอบผ่านเกณฑ์เป้าหมายขั้นสูงในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสอง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกสาม เป็นสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์เป้าหมายขั้นสูงในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสอง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสองสาม ได้รับรางวัลคุรุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดสงขลา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ ได้นำระบบการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ HatyaiNFE LMS เป็นต้นแบบในการจัดการเรียนให้กับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.ทั่วประเทศ ในรายการเรียนนอกรั้วเพื่อการศึกษาตลอดชีวิต ออกอากาศทางช่อง เอ็น บี ที เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และออกอากาศทางช่อง อี ที วี วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กศน.อำเภอหาดใหญ่ สำนักงานกศน.จังหวัดสงขลา มีความมุ่งมั่นตั้งใจ จะสนองนโยบายการดูแลนักศึกษากศน.ในช่วงวิกฤตอย่างทั่วถึง โดยการจัดทำระบบการเรียนรู้ออนไลน์ของกศน.อำเภอหาดใหญ่ ที่มีชื่อเรียกว่า HatyaiNFE LMS ขึ้นมา ระบบดังกล่าวนี้เป็นระบบที่จะช่วยในการจัดการเรียนการสอนผ่านทางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือระบบออนไลน์ บริหารจัดการข้อมูลของผู้เรียนและผู้สอน และเนื้อหาประกอบการเรียนการสอน เป็นสื่อกลางที่จะพัฒนาการเรียนการสอนในการนำไปสู่การเรียน แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผู้เรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกช่วงวัย ทุกสถานการณ์
สถานีวิทยุมอหาดใหญ่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ได้ติดต่อสัมภาษณ์สดนายไพโรจน์ ขเชนทองสุวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหาดใหญ่ ในเรื่องระบบหาดใหญ่ เอ็น เอฟ อี แอล เอ็ม เอส ผ่านรายการแลบ้านแลเมืองออกอากาศวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เราจะคุยกับท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอหาดใหญ่นะคะอาจารย์ไพโรจน์ คเชนทองสุวรรณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะระบบการเรียนรู้ออนไลน์หาดใหญ่ เอ็น เอฟ อี แอล เอ็ม เอส นี่คือเป็นระบบการเรียนรู้ของของทางกศน.หรือยังไงคะเป็นแล้วเรียนรู้รูปแบบเป็นยังไงคะอาจารย์คะค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของระบบหาดใหญ่ เอ็น เอฟ อี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ทางกศน.หาดใหญ่เป็นผู้คิดค้นขึ้นมามานะครับ ในการใช้สำหรับการเรียน ออนไลน์นะครับคือตรงนี้เองเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ โปรแกรมที่หลักเนี่ยเป็นโปรแกรม Moodle นะครับ Moodle เนี่ยตรงนี้แต่ว่าเราเนี่ย ก็เป็น Open Source ก็คือเป็นในส่วนของโปรแกรม e-learning ตัวหนึ่งที่ นำมาประยุกต์ใช้กับเหมาะสมกับสถานการณ์ของและก็บริบทของสถานศึกษาในนั้นไปครับ ในส่วนของเราเองตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
กศน.อำเภอหาดใหญ่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานกศน.จังหวัดสงขลาในการจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานระบบหาดใหญ่ เอ็น เอฟ อี แอล เอ็ม เอส ในงานแถลงผลการทำงานหนึ่งปีณวังจันทร์เกษมสะท้อนงานกับดร.กนกวรรณวิลาวัลย์ณหอประชุมคุรุสภากรุงเทพมหานครวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับมอบหมายให้จัดนิทรรศการนำเสนอระบบหาดใหญ่ เอ็น เอฟ อี แอล เอ็ม เอส ในงานมหกรรมวิชาการด้านการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ระดับภาคใต้ ณ ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอหาดใหญ่รับการตรวจเยี่ยมการดำเนินการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยดร.ประชาคม จันทรชิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม